เออใส่สวย
อุ้ยเหี้ยเพื่อนกูไปหลังความแล้ว
เอ้า
โอ้โปร projectile ฟินแม่งเร็วเร็วจนแบบ แล้ว damage แม่งแรงขึ้นอ่ะ
โดน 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 อยู่คนเดียวเหรอ อยู่คนเดียวต้องโดนปู้ยี่ปู้ยำแค่ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ Chronos นะทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะฮะ เล่นเป็น carry นะ patch ใหม่ล่าสุดนะฮะ มีการปรับ skill สองกับ skill สามนะ เดี๋ยวก่อนกูยังไม่ได้อัพเลือดเด้งเลย skill สองอ่า โอกาสมันจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตั้งแต่แบบทุกเลเวลเลย แต่ว่าถ้าอัพไม่เต็มเลือดมันก็จะค่อยๆเด้งนะ ไม่ได้แบบเด้งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมื่อก่อน อัพเต็มอะถึงจะเป็นกลับไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แล้วก็ skill สามก็น่าจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมั้ง
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า
เออแต่ผมจำได้แค่ skill สองอะจำได้แม่นๆอะ เกมนี้น่าจะเล่น
กูตัดรูนบนให้
ขวากระจาย ใช้คีมาตีดอน ก็ง่ายก็คือ
เฮ้ยโทษว่ะ
ตัวโหดอยู่แล้วโหดกว่าเดิมไปอีก
ศัตรูหายไป
มันหวานรูนนะเพราะเมื่อกี้กูเดินมาแล้วตอนแรกมันจะเดินไปเอารูนอะแล้วมันเดินกลับ
เจ๊แตกคลิปได้นะเจ๊ให้ผมไปฟาร์มได้ คลิปเยอะว่ะ ไหนเข้าไปทำอะไรในนั้นนะน้อง
ค้างค้างค้าง
นี่ด้อมมันอยู่คนเดียวนะเราก็ใส่มันให้เต็มที่เลย เอ้ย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 
ตีเลยตีเลยมันโดนสาบแล้ว
เอ้ยบนโดนแก๊งเออ
เรื่องธรรมดาเรื่องปกติ
เรื่องปกติ
อืม
เล่นได้ปะ มันหวานเหรอ
skill สามกูอยู่ไหนเนี่ย เกือบแล้วเกือบแล้ว นี่ผมสบายสุดๆเลยแต่วอลใหญ่ทีมเขามี เฮลบิงเกอร์ กูโดดเคาะเลย แค่นี้สามแล้ว
เอ้าเขาก็ปิดไมค์ด้วย แล้วเขาก็อยู่ในนี้ได้ไงวะ
เออ ทำไมคือผม ตอบจังหวะเจ๊พูดพอดีอะ ผมเป็นเจ๊ปิดตั้งแต่ก่อนกดเริ่มละ
บอกบอกให้เข้าปุ๊บตอนนี้ก็พูดเข้า บอกให้โดมแล้วตอนนี้ก็โดม
เอ้ยเซนว่ะเซนนะเจ๊เราสื่อสารทางจิตใจ
เป็นสื่อรักสื่อวิญญาณเหรอ
เออไอ้เซนสื่อรักสื่อวิญญาณยี่แก่จัดเนี่ยเด็กจะรู้จักไหมเนี่ย
โคตรแก่โคตร
เด็กๆจะรู้จักปะวะ
โคตรแก่
เฮ้ย เจ๊เดี๋ยวมันตีผม
ท็อปห้านะ
เอามันมั่ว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 อันนี้มั่วมั่วมั่วนะมั่วนะ
อืมถ้าผมโดนเข้าอาจจะโดนตีตายนะ
ผมมาอยู่ผมมาอยู่
กำลังไปช่วยแล้ว
ไม่มีข้อนะแปนพี่อะ
เดี๋ยวผมใบให้ก่อน
มันน้ำมันจะหมดละ
เดี๋ยวเอาไอ้คาโด
ได้ได้ สวยน้อง
เอา
แต่ถึงดอนนะดอนวิ่งอยู่
นอนได้อยู่
นั่นก็ได้
นอนเข้าป่านอนเข้าป่า
นู่นนู่นเข้า
ไอ้ไอ้น้อง
เซนสื่อรักสื่อวิญญาณ แก่จัด ไอดอนตาปูดอยู่
อย่าว่าไอดอลละตาปูดกูก็ตาปูดกัน
อะไร ไอดอนมันสูตรสี่เลยนะเว้ย นี่ถ้าเป็น normal นี่คือไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรจะกินเลยอะ
โอ้ยรีเจน
ไม่มันเจ็บมันเจ็บ คมนะ
เฮ้ยเกือบตายนะไพโล ตายดิ
ว่าแต่ดิ
มีคนหิวอ่ะ
จะฟอกไปอยู่นานแค่ไหน
หายไปข้างล่าง
เฮ้ย สวยสวย
ไอ้เหี้ยพี่วันตีใส่เลย
มันตีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คุ้ม
นนเน่นเน่นเน่
อ่ะ
กูได้แกงแบบสบายโดนกูแล้ว
รอก่อนพี่ตี มานามานามา
ผมกด supply ได้อยู่
ขอตั้งทีนึง
ไปไฟโลไปล่าง
เออ
<laughs> เอ้ยเรากลับมาขนาดนี้เลยเออ
ร้องไห้แล้ว
ใช้ใช้ไปเลย ให้มัน cooldown บ้าง
ไฟโลไปล่างนะระวังนะไฟโลไปล่างนะ
โอเคโอเค พี่เชื่อมั่นในเลือดพี่เด้ง
อุ้ย
เชื่อมั่นในเลือดเด้งเป็นไงล่ะเจ๊
จะมาในเขา
จะไป
มันกดหัวสู้
อืมเรียบร้อยพาราไซมา
โอ้โหมาแล้ว เออ
เอ้ผมนึกว่าผมโดดหลบไปแล้ว
แก้วแก้วแก้ว
ตอนโดดอันติมันยังไม่ออกไปไอ้พะโลมันมาขโมยป่าว่าเดินหามันดี
กูตันได้มาได้
เดี๋ยวมันแย่งป่ากู สวยสวยสวยมันมีพาราไซอีกนะ อยู่ไหนวะเนี่ย
มันหิวเฮียอะไรวะ กูปักอันตีได้อะ ฆ่าคลิปมันดิ
มันจะขโมยเพจผมอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันขโมยผม
ไม่มีครอบ
สามวิมีตัน
อ่าส่วนไอ้นั่นตาย
ต่อพี่วิตัน
พ่อ
สาววิวิตัน
เรียบร้อยดีนอนวัดเลย
แต่มันมีแอนตี้
ศัตรูหายไป
ฮีโร่ไม่สิ่ง
เจ๊แต่ผมอยากได้หวานอันหนึ่ง
โอเค
ไม่มีแล้วไม่มี
ไม่ผมอยากได้หวาดไม่ใช่ว่ามันหวาด
ไม่ไม่ไม่มี
อยากได้ส้มไงอยากได้ส้มอ๋อ
ไม่มีไม่มีซื้อ เฮ้ย
ไอ้ที่นี่แอบ ไม่มีครอบอ่ะ อยู่สามล้วนๆเลย อีกทีได้ปะ
อยู่บนสอง
โอ้นะคะสกิล โดด
ตัวไม่มีเพิ่งมี
เฮลอยู่ในป่านะมันเดินผ่านหวาดกูเมื่อกี้
แฟนตันรูนปะ
ครับ
เฮ้ยมันปิงปลาลองกูแล้ว
บิงปลาลองตัวมี่ ไอเพโลอยู่ไหนวะพาราไซแม่งก็โคเด็กน่ากลัวนะ
น่าจะบน
โอเคเพโลอยู่นั่น
เอาบนนะผมมาอยู่
เอ้ยโอ้โหสวย
พาราไซอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกลับมาวะ
อะไรอยู่บนอะไรอยู่ ข้างหลังเห็นทอสอ่ะ เฮ้ยมันตีกันอยู่เฮ้ย
เอ้าเกมกูหลุด
ตีไปดิ
เอ้าเกมกูเด้งออกเอ้า
อ่ะเกมหลุดเฉย
สวยจัด
เด้งออกจากเกมอ้าวอยู่ก็เด้งเออดีว่ะ งง
มายังอ่ะ
เอาก็เดินผ่านกันเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
อีโทษยังหลุดอยู่เนี่ย
เอาเชียเดินผ่านกันเฉยเอา
ว่า
โอเค
ตีเลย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 กูตายให้ตีเลยเพื่อนกำลังมา
ไปโลไปโล
พี่ระวังไฮโลนะ
เออเห็นละ
ชุดพี่เลือดเด้งอะไรนะ
เลือดเด้งงึงค้างเลย
ที่ฝั่งมันเกินไปปะวะ
อีโทษหลุดอะหลุดยาวอะทักเฟซมาบอกอะจอฟ้า
คอมเป็นแสนเล่นฮอนจอฟ้า
เออคอมเป็นแสนเล่นฮอนจอฟ้ายังงง เราไม่รู้จะแก้ไงถ้าจอฟ้านี่คือบอกลาได้เลย See you again
เธอมาเพื่อบอกลา
อืมแล้วเธอจะกลับมาอันนั้นมันกลับมาเพื่อบอกลาไม่เหรอเจ๊ น่ะหลุดไปแล้วน่ะ
มันหวาดฟ้าอ่ะเออตี
ไม่มีครอบนะ
ก็ให้เรานะ อยู่ก็เอาเพจไปแตก
ตัวไกโทษมีอะไรบ้างน่ะ
ไกลไปเพื่อนไกลไป
ไม่มีอะไรเฟี้ยวๆเอ้ยมีสนับ ผมไม่มีครอบนะผมไม่ไปนะ ขอหาอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนแฟนน่าจะบวกไหวมั้ง น่ะชิวๆ น้องกูตายแล้ว
หนีไปเลยหนีไปหนีถอยถอยไปเลย
แล้วแกทำมานี่อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เออเขาเป็นแสนเปิดเครื่องไวอยู่
หาจอฟ้าแล้วเหรอ
<laughs> เย้ย
นี่เล่นฮอนจอฟ้า
แล้วป้าเฉย
คอมเป็นแสน เล่นฮอนจอฟ้า
<giggles>
อย่าไปให้ใครรู้นะ
เอาดิกระท้อนเนี่ย นะไอ้ไอ้ไอ้หนูน้ำนะ
หนูหนาม แบบ มันหมูขน
<chuckles>
เอ้า
เอา
เอาอะไรวะน่ะ
เอา
โอ้ รู้ว่าแกพอจะบายให้
ทีหนึ่งอ่าอด
อดแดก
ดันห่วงกันตี
ไอดอนมาแล้ววะไอดอนมันถึกแล้ววะ
ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เข้ามาแบบว่ายังกระตุกกระตุกอยู่
เขาเป็นแสนเป็นทำกระตุก
เราเป็นแสนแล้วเราเป็นตุก
เล่นได้ปะมาอยู่
ไม่มี skill โดดอะ
ได้ได้อยู่ได้
ไอ้พี่ไปไหนวะ
เยอะ ตาแบบช็อตเท่ๆนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้
ไอ้ฟินหาย
ไฮโลบูทวาร์ฟินอยู่บนไหมแกแฟน
เออผม
แต่มันอยู่กับพาราไซนะ
น้องพี่มาน้อง
พี่หมดแล้ว
เฮ้ยไพโลมันมี พี เค นะ
แฟนต้องสเปลป่าวะ
หัวหมูทะลวงฟัน ดาบเดียวสิ้นสอง
ไปแล้วกูโชคดี
โชคดี
Waste of time.
ดอนวาร์ป เจ๊ไปล่างหมดเลย มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหมเจ๊
ฉันไม่ตาย
โอเคโอเค
ไม่ตาย
พาราไซมาอีกแล้ว เอ้ยมันไล่เฮ้ย ไม่เหี้ยกูไปกันลูวินวอล์ก
ฟินมาฟินมา
แล้วออกจากป่าเทมเพชรออกจากป่า โดนโดน
หนีฟาร์มกันครับ ฟาร์มบนก่อน
เด็กหมด
ไพโล พี เค นะ
นานนะ
นานแล้วไอ้เหี้ย
กระโดดพีเคนะ
โอ้โห โอ้โหเด็กตายเลย
มาแล้วไปลงมาตัวจริงมาแล้ว ผมจะตายเนี่ยไอ้เหี้ย
มาอยู่เพื่อนมันมา
ไปหมดนะ
พี่เก๋บ๊ายบาย
เล่นได้แล้วกูมีสาบ
โอ้ยเป็นยิง
เพชรฆาตในตำนานดาบเดียวสิ้นสอง
ใช่ ชอบ
ไม่ได้ดูเมื่อกี้ว่า
ไพโลโคตรแรงไอ้เหี้ย
ว่า
ยอดนักสู้ผู้เกรียงไกร
ตัวละตายกันหมดไพโล
พวกสามหาว
Choo choo, mother.
เมื่อกี้พี่เก๋ไปสวยเลยไฟโรบิงมาฟรีเมื่อกี้
ใช่ บอกแล้วเขาต้องตี
Defend your buildings, damn it!
หัดเล่นปุ๊บอันตีไปเลย กักไปหน่อย เอาโดน
ไหวไหว เดี๋ยวกูทำฟ้าแล้วขึ้นตัดเลือดให้
เออติด
ไม่รอดแล้ว แต่ไหนได้ไพโลได้ไพโลได้ไพโล
เล่นก่อนนะปะ มันไม่ได้เลย
นี่มีอันติไงเจ๊รูดแล้วแปน มะนาวมันเยอะเหรออันติแบนไม่ค่อยเข้าเลยวะ
อันติ
เฮ้ยบีบีมาส่ง แต่โดนกายภาพตาย เราต้องไปวอเขาเว้ยให้ผมฟาร์มคนเดียวพอ
มีนี่ก็มีบาเรีย
ไอ้โทษแล้วไปเล่นกับเขาเลยปล่อยผมฟาร์มคนเดียวเลย
มันเดินเข้ามาปะ
ไม่มีครอบนะ หา บี ที บี อยู่
เราได้ไม่เมฆก่อนไม่สบายเกม
เราซ้ายมันรอโดดผมวะ
เอาขี้เข้าไป
จิกคีปเจ๊ไป
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เล่นเอาเล่นเดี๋ยวเล่นเอา รอพิกออฟ
เอาฟ้าให้ใครคุ้มสุดวะเดี๋ยวกูทำให้ก่อนเลยก็ได้นะ
ให้ผมก็ลบคูดาวแล้วคูดาว
โอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นให้ก่อนเลย
จะไปครับพี่ชายในเจล
เฮ้ย พาราไซ
กำลังไป
อ๋อดู
ไม่ทันวะเจ๊ไม่มีนัดด้วย
ทัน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 มีมีมีอยู่
ไพโลมีวอลนะ ไปบน
โอ้มันส่วนเจ๊ตาย
Defend your buildings, damn it!
เฮ้ยสวย
เออใส่ได้สวย
เด็กๆไปน้องนี่บ้าหรือเปล่า
ตายละ
ดาบเดียวสิ้นสอง จงจดจำชื่อกูไว้
ฮัลโหลได้นะ วิ่งเออ วิ่ง
ไปแล้วไอ้น้อง
เมื่อกี้ถ้าเกิดแบบติด ติดสามนะเทวนี้
<laughs> เกือบไม่ติด ครับกลางขอคลิปให้รถ บี เค บี ผมแต่งอันนี้ไว้ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
พี่พ่ออะไรอ่ะ มันเล่นอันตีเหรอ
อ้าวเหี้ย
หกสิบวิ
มันหายหมดนะพาแลก
เอ้ยเอ้ยวินวอล์ก
ถอยทัน
เอ้ยมันเข้าคลิปเจ
อีมันเข้าเกียบ โอ้โหทีเดียว
โดดไม่ได้ ที่โดดคูดาว คือดัดแล้วพกดัดแล้วกู ดอนอยู่ล่าง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
น่าจะได้
Thank you
เขาหลบมา สามวิ
เฮ้ย
โดดเขาไกลมาก
เรียบร้อย
เล่นได้นะ
สะบัดเทบิงมานะ ติดติด
ติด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  เฮ้ยอยากได้ฮิวบิงดูมันวิ่งดิ
มันมีอัน
ไปดิไปไปฆ่ามันดิ
อุ้ยสวยจัด
เฮ้ย
พี่นึกว่าโดดแม่แม่นึกว่าโดดข้างหลัง เพราะเห็นมีคนกำลังเดินมา
เดี๋ยวกูรับ พาราแลกให้
พาราไซ
รับพาราไซ
มัน
มาดิ
อืมยืนไม่อยู่
มีดับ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 
No one is going to save you.
ไฮโลเจด
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เดินมาเดินมาเดินมา มีเลือดมีเลือดอะไรไหม
รูนดับเบิล
โอเคผมขอแล้วกัน แฟนพี่เอาไปเลยนะใส่ขวด
เอาเลยพี่ดับเบิลเอาเลย ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ห้าสิบวิมีครอบ จะมี วี เค บี อยู่อาจจะเดินเล่นตีตีงูๆเอาก็ได้ ใครเจอ มันจะซูมใครวะนะ
สูงกลาง
ข้างล่างตาย
พอซ้ายมาแล้วหายตัวมาแล้ว
เราซ้ายวอล์กมา
เห็นเฮลบิงวิ่งอยู่ ข้อสิบวินะ
Defend your buildings, damn it!
เขามีเรียนดี
ไฮโลนจะวิ่งเส้นเนี่ย ว้าไปหมดแล้ว
ดันคลิปสูงนะปะหวาดบ้านมันไว้เต็มเลยอะ
กลางก็ไปเล่นบนก็ได้มีบอร์ดกัน อ้าวอันติฟาร์มคลิปกลางอะไรวะ
ไอ้เหี้ยอะไรอะมันอันติทำไมอะ
อ่ะอันติแล้วอ่ะ
อันติฟาร์มคลิปกลาง
ไปดิลุยดิ
ดูดู
ไปนำมันในเฮดเนี่ย
เฮ้ย เฮลมันอันติเล่นอะมาดิมาออมาออก็ได้นะ
อ้าวเอาดิเอา
กลางเลยกลางเลยกลางเลย กลางก็ได้
เล่นไปเล่นเลยไปเล่น ผมได้เรียนตีแล้ว
ไปแมนถอยมาเนี่ยมากดเห็ดหมูดิพี่ไม่มีเห็ดอะซื้อเห็ดหมูอะ
มามามา
เออมันอาจจะ เรียนดีนะ
Defend your buildings, damn it!
เออแต่มันมีอันตีเดียวก็ไม่มีอะไร
I'm just getting started.
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปหลังป้อมแล้ว
เอ้า
ตายตาย
ไปน้อง จงจดจำชื่อกูไว้
No one is going to save you.
นี่เฮลบิงให้แบนเฮลบิงมันอันติวะมันจะกดพูดก็ไม่น่าใช่
ไม่เมื่อกี้มัน
skill มันต้องคลิกด้วยเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันไม่ได้เรียนตีเลย ที่แม่งตีกลางเลย
หรือมันจะอันติใครที่แรก
กลางก็ไม่มีใครนะ มีแต่คี
หลอนเปล่าเห็นภาพหลอนเมื่อคืนซัดมาเยอะอะไรเงี้ย
เห็นภาพเหรอ
เมื่อคืนไอ้เหี้ยตาปือแบบโดนมาเยอะเมื่อคืนแบบ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
หลายหลุม หลายกึ๊บเงี้ยแบบโดนไปหลายกึ๊บ หลายอึกไปหน่อย
A Hellborn barracks has been destroyed.
เห็นแบบเห็นเอ้ยเหี้ยคนน้อยอยู่กลางวันติแม่ง
เฮลมีอันตินะมันเกิดมามันสี่สิบวิเองอันติ
พี่อยาก พี่อยากรู้พี่ก็ลองถามมาเลย มึงตีใครมาเพื่อนกลางเมื่อกี้
เออ
A Hellborn barracks has been destroyed.
พิมพ์ถามกินติใครวะ เดี๋ยวคนดูหาว่าผม
อย่าสงสัย
หาว่าผมแบบทักไปหลังไมค์แบบไปจ่ายสวยให้เขาแบบโยนเกมให้ได้คลิป
จริงๆครับ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ อย่าคิดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นไอ้นี่เดี๋ยวเขาเชื่อจริง
The Legion have destroyed
คนดูไม่ใช่คนเชื่ออะไรง่ายๆหรอก
อืมหนุ่มแปลงเข้าไปแล้วแปลงเข้าไปถามให้แล้วมันว่าไงวะน้อง
มีตัดเลือดนะเคยอยากเล่น
พอละ ตัวเดียวเก็บนั้น
จบ จี จี อ่ะโอเคทุกคนเกมนี้ Chronos ประมาณนี้ผมก็ patch ใหม่ล่าสุดนะมีการปรับนั่นแหละ skill สอง skill สาม ผมมองว่าก็ ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็ถ้าดวงคนมันแบบจะติดอ่ะมันก็ติดมันก็ติดรัวๆเลยเออ ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กับ subscribe มาจากด้วยเจอใหม่คลิปหน้าถ้ายังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้ไปแล้ว bye ครับ